นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ออกมายืนยันว่า นางสาวแพทองธารชินวัตร คือนายกรัฐมนตรีตัวจริง หลังจากมีการพูดถึง นายกรัฐมนตรีสำรอง นายกรัฐมนตรี ขัดตาทัพ แต่ว่าในความเป็นจริง ประชาชนคนไทยทั้งประเทศ รู้ว่า นางสาวแพทองธาร เป็นแค่นายก ในทางนิตินัย ส่วนนายกรัฐมนตรี ในทางพฤตินัยก็คือนายทักษิณชินวัตร จะได้เห็นปรากฏการณ์ ที่นายทักษิณชินวัตรเคลื่อนไหว เสมือนนายกตัวจริง ซึ่งล่าสุดเราก็เห็นจากการที่ นายทักษิณได้รับเชิญ ไปเป็น องค์ปาฐกถาเรื่องแนวทางการแก้ปัญหายาเสพติด การปราบปรามปัญหายาเสพติด ซึ่งมีหัวหน้าหน่วยงานข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เข้าร่วมรับฟังกัน เป็นจำนวนมาก แสดงให้เห็นว่า นายทักษิณ คือนายกรัฐมนตรีตัวจริงแล้วก็มีบทบาทสำคัญ ในการบริหารประเทศของรัฐบาลชุดนี้ สอง เกิด ปัญหาการปะทะ ที่ชายแดนไทยเขมร ระหว่างทหารไทยกับทหาร ของกัมพูชา มีการ ยิงกันบาดเจ็บ ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปหนึ่งคน แล้วก็เป็นปัญหาระหว่างสองประเทศ ในเรื่องเขตแดน นายทักษิณก็แสดงความเป็นผู้นำ บอกว่าไม่มีปัญหา เรื่องนี้ได้ยกหูโทรศัพท์คุยกับสมเด็จฮุนเซนเป็นประจำและทุกอย่างก็จะจบลงได้ แสดงให้เห็นว่า นายทักษิณ คือนายกตัวจริง ที่ติดต่อกับต่างประเทศไม่ใช่นางสาวแพทองธาร สาม นายทักษิณประกาศที่จะยึด กระทรวงมหาดไทย กลับคืนมาจากพรรคภูมิใจไทย ซึ่งแสดงให้เห็นว่า นายทักษิณต้องการที่จะ ให้พรรคเพื่อไทย มาดูแลกระทรวงมหาดไทยเพื่อเพื่อผลการเลือกตั้งในครั้งต่อไป แม้ว่าล่าสุด นางสาวแพทองธาร ก็ตอบคำถามกับผู้สื่อข่าวว่าไม่ทราบเรื่องนี้ไม่ได้ตามข่าววันนี้ยุ่งมาก เราเกรงว่าถ้าพูดออกไป อาจจะขัดแย้งกับคำพูดของนายทักษิณ และก็อาจจะพูดผิดได้และก็เป็นประเด็นทางการเมืองได้ จึงพยายามเฉยๆว่า ไม่ว่างที่ติดตามข่าวเพราะมีภารกิจยุ่งครับ เพราะใจได้ว่าการที่ นายอนุทินออกมายืนยันว่า นางสาวแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริง ก็คงเป็นการพูดตามมารยาทในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีร่วมรัฐบาลชุดนี้ ซึ่งนายอนุทินก็รู้อยู่เต็มอก ว่าผู้ที่มีบทบาทสำคัญในรัฐบาลชุดนี้ คือนายทักษิณเท่านั้น แต่ว่าจึงจำเป็นที่จะยืนยัน ว่า นางสาวแพทองธารคือนายกตัวจริง แม้ว่าในใจคิดอีกอย่างแต่ว่าต้องการจะสื่อสารกับสังคมไปอีกอย่างหนึ่ง นี่ก็คือสไตล์การทำการเมือง ของคุณอนุทินชาญวีรกุลครับ